เนาะ
แต่ละมื้อก็จักสิหาหยังก็อยู่ไปซี่แหละอยู่ถงอยู่หน้าพี่แหละ
บัดนี้ค่ะแม่ไปซื้อให้กะเทื่อก็อดดูกะเนาะ
โดยบางทีก็อดบางทีก็กินน้ำ
เทื่อก็กินน้ำละล่าเนาะ
อืม มีอยู่ว่ามืออดน้องเดือน
มี
อดนมมาได้
โดย
โอ้
น้องเพิ่นก็บ่ได้ให้ว่ากินน้ำละล่าไปสิก็อิ่มน้ำอิ่มหยังไปให้ได้เนาะ
โดยโดยโดย
โดย บางทีก็ป้อนข้าวนั่นแหละ
ให้กินข้าวให้อิ่มแบบนี้เนาะ
โดย
เพิ่นก็พออยู่ได้
อันว่าน้องเก้าเดือนนี่นะอดนม
โดย
โอ้ก็เคยอดมา เคยอดมาหลายเทื่อไปหลายครั้งบ่
ก็อดเพราะว่า
โดย มันบ่มีนมบ่มีเงินซื้อก็ให้อดอะไรกินข้าวใส่
โอ้
เอาข้าว
กินน้ำ
โดยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel อีกแล้วมื้อนี้เนาะสาววาสนา Channel ก็เลยเดินทางมาบ้าน อันรักสามสิบห้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาตามคำแนะนำ เอฟ ซี อันมา เอฟ ซี แนะนำมาเนาะว่ามีสาวแม่ฮ้างว่าสันว่าเนาะมีสาวแม่ฮ้างกับบ่ฮู้ว่าแม่ฮ้างลูกหนึ่งหรือว่าลูกสองหรอกเนาะแต่เพิ่นก็อายุยังน้อยอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สาวาสก็สิมาถามความสาเหตุที่เป็นมาจังได้เป็นแม่ฮ้างจังซั่นจังซี่หั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ว่าจังใดเพิ่นเปิดใจบ่คือจังใด หรือว่าโสดมาจักปีจักเดือนเนาะ ก็สิสอบถามโอ้ลมกับเพิ่นและก็ก็ได้ให้ เอฟ ซี ได้ไปผู้รับผู้รับทราบนำกันเนาะก็ไปติดตามรับชมกับสาวาสเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าไปสอบถามเพิ่นความเป็นอยู่เป็นมาแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะว่าเพิ่นสืบเพิ่นโสดได้จักปีเนาะเพิ่นเปิดใจบอกคือจังไรกะ โอ้ลมหรือว่าสอบถามกับสาวาสนากันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ่ยก่อนสิไปเบิ่งไปส้มกะกดได้กดแชร์กดติดตามให้สาววาสนาก่อนเนาะให้กำลังใจสาววาสนาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณดวงหน้าพร้อมเนาะที่ เบิ่งคลิปสาววาสนาเนาะโดยกะไปเบิ่งไปส้มกันเลยว่าน้องขึ้นตอนนี้สาววาสนามาพร้อมทีมงานเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพร้อม มาพอน้องคนหน้าบ้านเฮาสาววาสนา Channel สองคนเนาะมื้อนี้เนาะก็ได้เดินทางมาไกลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลยต้องเอาอันต้องมากับพร้อมทีมงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้ามาคนเดียวก็บ่ได้เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไกลสาวาสก็ย่านคือกันแหละเนาะเพราะว่าทางมาก็เป็นดินทรายแล้วก็เป็นป่าเด้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามานาขึ้นเด้เนาะขึ้นอยู่นาเป็นประจำมาสันว่าขึ้นกับบ่ค่อยได้เข้าบ้านขึ้นนอนนาเนาะ โดยกลับไปเบิ่งไปส้มไปออบสอบถามโอ้ลมสาเหตุเป็นมาแนวใดกะไปสอบถามกับสาวาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปกันเด้อไปทักทายสบายดีขึ้นน้ำกันเด้อโอ้ยสบายด
โดยสบายด
ี
โดยสบายดี
สีบายดี
โดย
โอ้
ก็ได้มาฮอดหน้ากันเลยเนาะ
นี่ แม่นแล้วมาฮอดให้ฮอดนามื้อนี้ก็ อากาศก็เย็นพอดีอยู่เนาะ
โดย
โดย
มื้อนี้เพราะว่าอยู่ร่มไม้เย็นจุ้ยๆมื้อนี้
หน้าเพิ่นห่มไม่ลายเนาะ
โดยก่อนอื่นก็ขออนุญาตถามชื่อนี่เด้อนะ
โดย
โดย
ชื่อจังไดเนาะล่ะเนาะ
ชื่อเดือน
ชื่อเดือน
สีน้องเดือนเนาะ
เดือนน้องเดือนอายุจักปีแล้ว
โดยชื่อน้องเดือน สาวปี
โอ้สาวปี
อายุสามปีหรือว่ายี่สิบปีเนาะ
โดย
โดยโดยมีครอบครัวแล้วบ่ล่ะ
อืม
มีมีแล้ว
มีแล้ว
อ๋อ
โดย
แต่ตอนนี้
ตอนนี้
ตอนนี้บ่มี
โอ้ตอน
อ๋อ
ปะกันแล้ว
นี้บ่มี โอ้ปะกัน
ก็เคยมีครอบครัวแบบนี้เนาะ
โดย
แต่ตอนนี้เลิกกันแล้วเนาะ
ตอนนี้เลิกกันแล้ว
เลิกกันแล้ว
โดย
มีลูกนำกันจักคนเนาะล่ะ
มีผู้เดียว
อืมมีลูกผู้หนึ่งผู้
โดย
แม่
หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ชื่อน้องหยังเนาะ
อ๋อ
ชื่อน้องเอ
โอ้น้องเอ
จักเดือนจักปีเนาะ
เก้าเดือนแล้ว
ได้เก้าเดือน
อ๋อ
อื
ขึ้นก็ได้เก้าเดือนเนาะ
ม
โดย
สาเหตุที่เลิกลากันก็คือเป็นจังใดเนาะน้องนะคือเลิกลากัน
บุกลุ่มบุหุ่มกันนี่แหละเอากันไปกะ
ก็เพราะ โอ
บุกลุ่มบุหุ่ม้
อืม
แค่บ่กุ้มบ่หุ่มกันนี่หรือว่าเพิ่นมีผู้สาวใหม่บ่หรือว่าจังใด
บ่ได้มีผู้สาวใหม่เพิ่นบุกลุ่มบุหุ่มนี่แหละ
อื
อ๋อแล้วก็แบบว่าเอากันได้จักปีเลยอยู่ร่วมกันได้จักปีเลยใช้ชีวิตร่วมกันนะ
ม
สองปีแล้ว
โอ้สองปีได้สองปี
อ๋อ
โดย
โอ
ได้แต่งงานแต่งหยังนะบ่
้
ยัง
อ๋อ
โอ้ยังบ่ทันได้แต่งอยู่
ยังไม่ได้แต่ง
ยังบ่ทันได้แต่ง
แต่มีลูกก่อนเนาะ
อืม
โดย
โดยโดยเป็นแฟนกันก็มีลูกก่อน
โดย
แต่ยังบ่ทันได้แต่งงานเนาะ
โดย
โดย
โอ้อยู่กันมาได้สองปี
บัดเลิกลาได้จักจักเดือนจักปีแล้วเลิกลากันเลย
เลิกลากันได้เท่าไหร่แล้วเนาะ
หากก็ได้ สามเดือน
สามเดือนเนาะ
โอ
โดย
้
โดยเลิกกันหาก็ได้สามเดือนกันวะเนาะ
โดยโดยโดย
โดย
อืมเป็นยังไงพ่อของน้องกับคนบ้านเดียวกันนี่บ่
บ้านนานกเขียน
โอ
อ๋อคนละบ้านเนาะ
้ คนมานานเขียน
โดย
คนละบ้านกันว่าน้องลูกเขียนกันมาเนาะแต่สาวบ้านก็บ่ฮู้หรอกว่าน้องลูกเขียนไปทางไหนเนาะ
แม่นก็ได้ยินได้ชื่อซื่อ
โดย
นี่นี่เคยได้ยินแต่ชื่อ
แม่นว่านานุเขียน เอานี่กันกันก็ยังบ่ได้แต่งงานแต่งการก็มีแต่
โอ้ย
ยัง
เฮ็ดให้เฮ็ดหน้านำกันซื่อๆอื
โดย
มโดยโดยก็เอากันมาอยู่กันมาได้ลูกผู้หนึงเนาะ
โดย
โดย
ลูกก็ได้เก้าเดือนเลยเนาะ
เลิกลากันก็ย้อนไผเลิกไผล่ะเจ้าหรือเพิ่นเลิก
เพิ่นแหละ
เอาเพิ่นเลิก
อืม
โอ
ขึ้นขึ้นเป็นคนอยากไป้ก่อนบ่จังได
โดยเฮาก็เมื่อเฮือนเฮาเฮาก็เมื่อเฮือนอยู่แม่ย่าเฮาบ่มีหยังเลยเฮาก็มาเลย
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
โอ้ตั้งที่ว่าที่
ต่างคนต่างไปนะ
โอ้
โดย
ที่ว่าอยู่นำกันนี่เมื่ออยู่บ้านผัวบ่
แม่น
โอ
มาอยู่บ้านนาตะเคียน้เนาะ
มาอยู่บ้านผัว
โดยโดย
มาอยู่นำปู่นำย่า
อ
โดยื
ม มาอยู่น้ำปูน้ำยาเลย อ่าเป็น
บัด เพิ่นบ่กุ้มบ่หุ่มเพิ่นบ่เบิ่งบ่แย่งแบบนี้บ่แล้วเจ้าก็เลย
มันบ่คุ้ม
แม่น
กลับมาเอาลูกกลับมา
อื
โดย
โดย
ม
เอาลูกกลับมา
โดยโดย
อยู่ไปกับแบบบ่มีความสุขแบบหยังเนาะ
แม่น
เพิ่นก็แบบ
โดย
ก็ยังมีความทุกข์แน่ทุกข์ใจแน่คือว่า
โดย
แม่น
แหละเนาะ
แต่ว่าแต่ละมื้อน่ะเพิ่นเฮ็ดหยังล่ะแต่ละมื้อแต่ละเว้นน่ะคันชีวิตประจำวันของเพิ่นน่ะ
ก็อยู่บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังหลาย
อืมก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดเวียก
อืม
ยามฮอดนาก็เฮ็ดนา
โอ
เฮ็ดแต่ไร่แต่นาแบบนี้เนาะ
้
แม่น
ก็บ่ได้เฮ็ดเวียกทำงานหาเงินหาค้ำแบบนี้เนาะ
อืม
โดย
โดย
ก็บ่ได้บ่กุ้มบ่หุ่มลูกบัดนี้ลูกก็กินอยู่ได้กินนมแม่หรือกินนมแบบใด
กินนมผง
อื
โอ้นมซื่อนะ
มนมซื่อเนาะ
โดย
อืมนม
เพิ่นก็
เงินสิซื้อก็บ่มี
นมแม่บ่ออกบ่ล่ะนมแม่
<laughs> บัดนี้ บ่บ่ออก
โอ้บ่ออก
แบบมันน่ะ
บ่ได้กินมาแต่แรกแบบว่ามันน้ำนมบ่ออก
แม่น
อื
มาหยังเนาะ
ม
แบบเพิ่นก็ได้แค่กิน
โดย
โดยโดยโดย
นมปองบัดนี้
แต่เลี้ยงเดี่ยวนี่ก็ไผช่วยออกเงินซื้อนมลูกอะน้องเดือน
ก็แม่นั่นแหละบัดมีเพิ่นมีก็เพิ่นออกมีก็เอาเอง
โอ้แม่เจ้านะ
ส่วน
โอ
โดย
หลายก็ซ้ำแม่เลี้ยงซอยนะ
อื
้
เดี๋ยวนี้เนาะ
มแม่เลี้ยงซอย
โดยโดยโดย ที่กลับมานี่ก็อยู่เฮือนนำพ่อนำแม่บ่เด้อ
โดยก็มากับอยู่เรือนนำพ่อนำแม่
อื
เพื่อนเจ้าเองยังบ่ได้มียังบ่ได้สร้างหยังบ่
ม
บ่ได้มีหยัง
อื
<laughs> มาอยู่นำเพื่อก็มาอยู่นำย่าเพิ่นซื่อๆยังบ่ทันมีเรือนมีชาน้
ม โอ โดยโดยโดย
ก็เพราะเพิ่นอยู่ใช้ชีวิตนำกันเนี่ยยังบ่ได้ไปหาเงินทางใดนะเนาะยังบ่ได้สร้างหยัง
โดย
อืม
หลายเนาะ
โดย ยังบ่มีหอกมีเฮือนยังบ่มีรถ
อืมเฮือน บ่มีหยังเลยเนาะน้องเดือนเนาะ
โดย
ก็มีลูกสะก้อนแบบนี้เป็นภาระอีกคนหนึ่งเนาะ
อืม โดย
โดย
ก็เพิ่นก็เลี้ยงง่ายอยู่บ่น้องนะ
เลี้ยงง่ายอยู่
อืม น้องเออายุเก้าเดือนเนาะ
โดย
โดย
ได้เก้าเดือน
ก็เลี้ยงง่ายอยู่เรา
เพิ่นก็อายุนะเพิ่นก็อายุรุ่นเดียวกับเจ้าบ่พอของน้องนะ
โดย
เก้าปีสำคัญ
แม่น
อ๋อ
ต่างคนต่างวัยรุ่นเนาะ
ต่างคนต่างแบบยังอายุยังน้อยแบบนี้เนาะก็เลยแบบ
โดย
ไปกันบ่รอดแบบนี้เนาะ
แม่น
เพิ่นก็
เลยไปกันบ่รอด
ไปตามทางของเพิ่นแบบนี้เนาะ
แม่น
ส่วนหลายเจ้าก็แบบว่ายากลูกยากเต้าแบบนี้เนาะ
โดย
ก็เลยแบบ ผิดกันซะเนาะ
ไป โดย
แบบบ่ได้เสียหยังบ่บ่ได้สีกมันไว้น้ำตองน้ำตาลหยังบ่เลิกกันนี่นะ
บ่
ก็มีแต่ว่าอยู่กันบ่ได้กะเจ้าคุยกันกับเพิ่นบ่
โดย
คุยว่าแบบไหนต่างคนต่างอยู่บ่จังได
ต่างคนต่างอยู่ไปกันบ่รอดดอกอยู่แบบนี้
อื
อ๋อแต่เพิ่นก็ยอมบัดนี้
ม
โดย
อ๋อ
ต่างคนต่างอยู่ติ
เพิ่นก็ยอมให้เจ้าเอาลูกมาเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
ว่า
โอ้โดยโดย
สาวคนนี้เพิ่นก็บ่ได้ป้าลูกเพิ่นไว้อยู่บ้านยาเพิ่นก็ดีเพิ่นก็ได้เอามานำเนาะเพิ่น
แม่นเพิ่นเอามานำ
เอามากับให้เพิ่นมาเลี้ยงเองเพิ่นว่า
ลูกเพิ่นก็ได้ โดยจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลยเนาะเนาะ
โดย
โดยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
โดยเลี้ยงผู้เดียวก็มีแต่พ่อแต่แม่เฮาได้ซอยเนาะน้องเดือเนาะ
ก็เพิ่น โดย
โดย
โดยออกค่านมค่าข้าวค่าหยัง
เพิ่นมีเพิ่นก็ ค่านมค่าแพมเพิร์สเพิ่น
อ๋อแบบ
โดย
เอาให้
ว่าข้าวนี่น้องยังซื้อกินบ่คือว่าแบบไดข้าวของน้องนะ กินข้าวมิดได้
กินข้าวเม็ดแล้ว
อื
อ๋อกินข้าวธรรมดาเขาได้เลยเนาะ
ม โดยเขาหนึ่งเขายังได้เนาะใครอยู่ดอก
โดย
กับไข่แน่บาดนี้คันเพราะว่าเบาวางไปหน่อยนึงเนาะ
เป็นยังไงน้องเดือนอันที่เลิกลากันมาก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่นอยู่บ่
โดย ก็คิดฮอดเพิ่นอยู่
โอ
อืม้
คิดฮอดอยู่
โดย
อืมให้เฮ็ดได้
ดนแล้วก็ลืมไปบัดนี้
โอ้
ก็คิดแบบว่าเวลาเคยเฮ็ดใส่ไว้หยังอะก็ลืม
อืม
โดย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 
ไปบ่
โดย
อืม
คิดฮอดเพิ่นอยู่แต่แต่เลิกใหม่ๆก็ บ่ได้เนาะ
ก็คิด โดย
คิดฮอดอย่างเต็มที่เลย
แม่น
อืมแต่เฮ็ดได้เพิ่นเลิกเฮาเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นบ่ได้อยู่นำเฮาน่ะ
แม่นเลิกนั้นก็ต้องทำใจไปเนาะน้องเดือนเนาะ
เลย
โดย
เลย
ทำใจไปละ
โดย
เลี้ยงดูเลี้ยงเต้าไปนี่แหละเนาะ
โดย อยู่ไร่อยู่นานี่แหละ
เหนื่อยอยู่นะเนาะ
เลย
โดย
เอ่อถามอีกเรื่องหนึ่งน้องเดือนเนาะ ถ้ามีบ่มีแล้วเนาะบ่มีผัวแล้วก็คิดอยากสิว่าสิเปิดใจอยู่ว่าน้องเดือน
ก็เปิดอยู่
โอ้เปิดอยู่เปิดหาคนคุย อื
โดย
มีคนมาโอบมาล้มเนาะก็ล้มเนาะ
ม แม่นเปิดหาคนมาโอบมาลมนำเนาะ
โดย โดย
พอขึ้นบ่เงา
ถ้าว่าผู้ ใดจริงใจกับเฮาเนาะน้องเดือนเนาะ
โดย
หับลูกหับเต้าไล่นี่แหละเนาะ
รับลูกรับเต้าได้
อืมรับลูก เบิ่งลูกเบิ่งเต้าได้ก็รับได้
เลย
อืม ถ้าเพิ่นอายุแบบอายุหลายนี่น้องเดือนก็สิรับเพิ่นได้อยู่บ่
ได้อยู่เบิ่งลูกเบิ่งได้เบิ่งเมียเบิ่งลูกได้หั้นนะ
โอ้ เออเบิ่งเมียเบิ่งลูกได้เนาะ
คะแนนว่ากุ้มหุ่มคะแนนว่า
โดย
อื
ดูแลแบบครอบครัวหรือว่า
อืม
มโดยโดยโดย
ใส่ใจน้ำครอบครัวเนาะ
แม่นใส่ใจนำครอบครัวแล้วก็
โดย
รับได้เนาะ
โดย
แต่ว่าสมมุติว่าหนุ่มไทยสิมา สู่ขออะไรประมาณนี้มีเพิ่นสนใจอยู่ก็สิพร้อมอยู่บ่
ก็ขอทำใจหน่อยๆนึงพร้อมอยู่
โอ้แต่ทำใจนิดนึงเพราะว่าก็ยังคิดอยู่เรื่องเรื่อง
อ๋อ
แม่น
อดีตอยู่เนาะ
ก็ยังคิดแบบว่า
โดย
แม่น
น้ำลูกน้ำเต้าอยู่ก็ยังน้อยแบบนี้เนาะ
แม่น ลูกก็ยังน้อยประมาณนี้เพราะว่า
โดยลูกก็ยังน้อยอยู่
เอาหนึ่งมาเฮาก็เลิกกับแฟนใหม่ๆเนาะ
โดย
ก็
โดย
สามเดือนนี่ก็ถือว่าบ่หึงเนาะ
แม่นอยู่
โดย
อืม
น้องเพิ่นก็ตอบถูกได้ล่ะก็
แม่น
ก็ยังขอทำใจแน่น้องว่าเนาะ
ต้องคิด แม่นต้องขอทำใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
อืม
ว่าเพิ่นก็ยัง
ก็คิด
คิดน้ำลูกเพราะว่าลูกยังน้อยแต่ย่านว่ามีปัญหากันสมมติว่า
โดย
โดย
กระทันหันหลายกันเนาะน้องเนาะ
โดย
บางที
ถ้าว่าเพิ่นมักเพิ่นชอบก็ต้องต้องคอยไปสักพักเนาะ
ต้องรอสักหน่อยหนึ่งให้ลูกเพิ่
โดยคุยกันไป
เพราะ
นใหญ่ก่อนเนาะคุยกัน
ก่อน
อืม
ให้เข้าใจกันกว่านี้ก่อนเนาะ
โดย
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 ก็ต้องคุยอ่าเบิ่งใจกันไปก่อนสักพักเนาะ
แม่นอยู่
โดย
อืมเรื่องความรักนี่ก็มันก็บ่ง่ายปานใดเนาะ
แม่นอยู่
โดย
ว่ามักมักเอามาเลยแบบนี้กับบ่ไรเนาะเพราะ
แม่น
บ่ได้
ว่าก็เคยผิดพลาดมาแล้วเนาะ
โดย
โดย
ก็อยากให้แบบสื่อสารใจกันก่อน
โดยคุยกันไปก่อน
แม่นอยู่
แม่นอยู่เนาะ
อื ม
เรื่องนี้ก็จังว่ากันที่ดังเรื่องนี้เนาะน้อง
โดย
โดย
แต่เรื่องเปิดใจน้องก็ก็เปิดอยู่แล้วเพราะว่าน้องว่าอยาก มีคนมาโอ้มาล้มน้ำแก้เงาแบบเพิ่นก็เงาเพิ่นก็เลี้ยงลูกผู้เดียวแบบนี้เนี่ยเนาะ
โดย
โดย แต่ละมื้อก็เลี้ยงลูกผู้เดียวอยู่ไร่อยู่นานั่นแหละ
อ
ผมว่าเหมือนแม่บางเทื่อืก็คิดอยู่ว่าน้ำตาตกอยู่ว่าล่ะสมมติว่าเห็นลูกงอแงลูกไห้ลูกหยังแบบคิดใส่แบบเรื่องอดีตแบบนี้นะ
ม
คิดใส่อยู่ได้น้ำตาก็ไหลอยู่
โอ้
บางเทื่อก็เลี้ยงกับลูกเงางอมแงมผู้เดียวก็น้ำตาไหลเนาะ
โดย โดย
อืม ได้ก็เลือกเกิดบ่ได้เนาะมันเป็นไปแล้วมันผิดพลาดไปแล้วก็ ปล่อยมันไปเนาะ
โดย
ก็มีแต่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ตั้งใจเลี้ยงลูกหั่นแหละให้ใหญ่หั่นแหละเนาะ
โดย
แล้วก็เจ้าเคยคิดว่าอยากไปทำงานกรุงทองกรุงเทพแบบนี้นะ
ก็คิดอยู่ได้
คิดอยู่
อืม
แต่ว่าหากจะได้ลูกอันปล่อยให้แม่เลี้ยงได้บ่
บ่ ได้
อ๋อฐานสิไปก็ไปได้ให้ลูกใหญ่สักหนีก็หนีสักหน่อยสักวันเนาะ
โดย
ปล่อยให้แม่เลี้ยงบัดนี้ หาเงินเพราะว่าลูกน้องเพิ่นก็ซื้อจุซื้อนมก็หาที่ได้ในบ้านก็จักสิหาอย่างเนาะน้องแต่ละมื้อเนาะ
อืม แต่ละมื้อก็จะสิหาหยังก็อยู่ไปซี่แหละอยู่ถงอยู่หน้าพี่แหละ
บัดนี้ค่ะแม่ไปซื้อให้ก็เทื่อก็อดดูกันเนาะ
โดยบางทีก็อดบางทีก็กินน้ำ
เทื่อกินน้ำละล่าเนาะ
อืม มีอยู่ว่ามืออดน้องเดือน
มี
อดนมมาได้
โดย
โอ
น้องเพิ่นก็บ่ได้ให้ว่ากินน้ำละล่าไปสิก็อิ่มน้ำอิ่มหยังไปให้แน่เนาะ
้ โดยโดยโดย
โดย
อ๋อ
บางทีก็ป้อนข้าวนั่นแหละ
ให้กินข้าวให้อิ่มแบบนี้เนาะ
โดย
เพิ่นก็พออยู่ได้
อันว่าน้องเก้าเดือนนี่นะอดนม
โดย
โอ้ก็เคยอดมา เคยอดมาหลายเทื่อไปหลายครั้งบ่
ก็อดเพราะว่า
โดย มันบ่มีนมบ่มีเงินซื้อก็ให้อดอะไรกินข้าวใส่
โอ้
เอาข้าว
กิน
แม่นอยู่
ใส่เนาะ
น้ำ
จักสิไปหาหยังเนาะ
อ๋อ
โดยจะสิหาหยัง
คือว่าแหละ
ก็กินข้าวใส่เอาน้ำลงกินใส่ขึ้นก็อยู่ไปอิ่มไปเนาะ
คือว่า
โดย
ดีเท่าน้องขึ้นก็เลี้ยงง่ายอยู่ได้ถือว่าธรรมดาอยู่เนาะ
ก็เลี้ยงง่ายอยู่
โดย
โดย
ตามมีตามเกิด
แม่นอยู่ตามมีตามเกิด
เพราะว่าน้องก็บ่ได้หาเงินทางไหนบัดนี้ยากลูกน้อยเนาะ
โดยอยู่อยู่ถงอยู่นาบ่บ่จักในสิหาสิหาหยัง
อื
คือสมออยู่คือเรื่องหาเงินนี่
ม
อืม
เนาะ
โดย
ก็ได้ไปเลี้ยงลูกนะน้องเดือนเนาะ
โดย
เลี้ยงลูกคือว่าแหละบ่คำลาบ่มีลูกก็สิง่ายอยู่เนาะ
แต่ก่อน โดย
โดย
น้องเดือน
บัดนี้ก็ได้ยากลูกนี่แหละเนาะบัดนี้ถ้าข้าบ่มีลูกกับสามีก็ยังแบบว่ายังว่าเว้าหยังกันไปได้เนาะอันนี้แบบมีลูกแต่เพิ่นน้องเรือนก็ไปใส่บ่ได้มาใส่บ่ได้แหละผัวเพิ่นก็
แม่น แม่น
ซ้ำสิไปแบบนี้เนาะ
โดย
โดย
ไปมาได้ก็บ่มีเงินมีค้ำคุ้มลูกคุ้มเต้าเนาะ
โดย
จำเป็นต้องอยู่คนเดียวซะดีกว่ามันสบายใจกว่าเนาะ
โดยโดย
โดย อยู่ผู้เดียวก็อยู่ไปซี่แหละ
อืมโอเค
บัดอยู่กับเพิ่นกับมีอยู่บ่แบบว่าเพิ่นเตะเพิ่นตีนะเพิ่นตีเพิ่นหยังไว้นี่
บ่เพิ่นบ่เคยตีนะ
อ๋อบ่เคยตี
โดย
หากมีแต่ให้แต่เว้ากันนี่มี
มีเรียวกันอยู่ได้
อ๋อ แต่หากบ่ตีกันเนาะอืมเพิ่นบ่เคยตี กับพิษกันตลอดบ่จังสาเหตุอดบ่ไหวนี่
โดยผิดกันตลอดนี่
อืม เรื่องที่สาวบ่ได้ติดแต่ว่าหากเพิ่น บ่รับผิดชอบในครอบครัวบ่ได้เนาะ
โดย
ส่วนใหญ่ก็สิผิดเรื่องหยังน้องเดือนคือ เรื่องแบบใดเด้อ ปัญหาเที่ยวบ่เดือจังได
อืมเพิ่นก็มักไปเที่ยวอยู่ได้แบบมากลางค่ำกลางคืนนะนะ
โอ
อ๋อส่วน
้ มักไปเที่ยว
ป้าให้
หลายก็ติด
กลางคืน
ลูกอยู่ลูกกับเมียอยู่คนเดียวนะ
อืม
อ๋อส่วนหลายก็ติดกันเรื่องนี้เนาะ
โดย
โดยโดยโดย
เพิ่นมาค่ำบางทีก็
อ๋อ
อืมไม่เชื่อ
ไปใส่ก็บ่ได้บอกบางที
อ๋อ
โอ้
ก็
ฮอดมือไปละไป
อยากไปละไปคือบ่มีครอบครัวแบบนี้เนาะ
อืม
อยากไปละไปอยากมาละมาเนาะ
อืม
โดยอยากไปก็ไป
โดย
ฮอดมือมาแล้วก็มา
มาที่นี่อันเงินคำบัดนี้กับบ่เห็นนำบัดนี้แม่นบ่วะ
โดย
ก็ อยู่กันบ่ได้ได้แบบนี้เนาะ
โดย
แบบ
บ่ได้แล้ว
เพราะว่าน้องขึ้นวัดไปนำบ่ได้ขึ้นแต่ยากลูกบัดนี้เนาะเลี้ยงลูกอยู่ผู้เดียวบัดนี้ มันลำบากได้เนาะ
โดย
เพราะว่าไปดิ้นไปเที่ยวแบบนี้ อืมน้องขึ้นก็ เปิดใจอยู่ขึ้นมาเนาะแต่หากน้องก็เล่นเพชรเล่นไลน์เล่นอย่างอยู่บ่มีอยู่บ่โทรศัพท์
โดย มีอยู่เนาะน้องเดือน
มีอยู่
โอ
อ๋อมีโท้รศัพท์อยู่เนาะ
เดี๋ยวสิขอเลยบ่ได้เนาะ
ก็ขอเพชรขออย่างขึ้นเมื่อเพราะว่าบางเทื่อพอได้มีคนอยากมาโอ้มาลมบางทีถึกชะตาของหนุ่มๆหลายๆคนเนาะ
แม่น แม่นหลายๆคน
โดย
เพื่อคน ผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าใจดีอยากช่วยทั้งเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเพิ่นแน่เนาะ
อยากช่วยเหลือ ก็มีเนาะบ่แม่นว่าแต่ผู้บ่าวเนาะหรือว่าผู้ใดอยาก
แม่น โดย
โดย
ทำบุญหรือว่าเห็นน้องคนสงสารบัดเลี้ยงลูกคนเดียวเนาะแบบนี้
โดย
ก็อยากช่วยก็ ช่วยเขามาไล่พร้อมช่องทีมงานของเฮาหั่นแหละเนาะ
อืม โดยเพอน้องคนนี้ก็
โดย
ถือว่า อ่าช่วยบุญก็มีเนาะช่วยทั้งสายบุญก็ได้เพราะว่าเพิ่นก็เลี้ยงลูกอยู่ผู้เดียว
โดย บางทีน้องคนนั้นขึ้นกับบ่ได้จักอย่างเด้อน้องน้อยเนาะเก้าเดือนก็เอากินน้ำกินในอดนมอดหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น โดย แม่น อดนมไป
อัน
อดไปหลายๆครั้งคือลาวาแหละเนาะเพราะว่าหาบ่
โดยน้องแบบ
โดย
ท่วงบ่ทัน
กำลังก็เริ่มเติบโตเนาะน้องพอน้องคนหน้ากำลังแบบสมองขึ้นกำลังแบบเริ่มเติบโตหั้นนะแต่ไปอดนมอดหยังแบบนี้นะกะ
โดย โดยโดย อืม
พัฒนาการกะสิบปานใดหั้นนะ
แม่น
กะสงสารน้องขึ้นอยู่เนาะ
โดย
โดย
เทื่อแม่ขึ้นว่าเทื่อก็เอาข้าวให้กินได้หลายแล้วก็เอาน้ำให้กินก็นอนน้องก็บ่อดนมนะก็น่าสงสารได้ขึ้นเรามานี่เนาะ
อื ม ถ้าว่าเวลาเพิ่นขาดนมน่ะเพิ่นให้บ่ล่ะให้หลายบ่
ให้
ให้
ก็ให้เนาะ
โดย
อืม
แล้วก็เอาข้าวมาป้อนแล้วก็ยา
โอ
อ๋ออิ่มในท้องขึ้นได้ก็ขึ้นก็
้
โดย
นอนเนาะแต่หัก
โดยโดยโดย
โดย
สงสารลูกอยู่แล้วเนาะ
อืม
แม่นเพิ่นน้องเพิ่นก็ยัง
ก็สง
ก็คิดสงสารเพิ่นอยู่
น้อยอยู่
แต่ว่าหักคือว่าได้แม่ก็บ่จักแน่สิไปหาเงินบาทนี่เนาะ
อายุน้อยอยู่เนาะ โดย
โดย
อืมบ่เพิ่นสิหาเงินก็จักสิไปใส่ก็ยากลูกบาทนี่
แม่น อยากลูกแหล้ว
ก็อาศัยแต่น้ำพ่อน้ำแม่บาทนี้
อยากรู้ แม่เพิ่นก็บ่มีคือเห็นอะไรไปฮักเออก้นมันหั้นแหละ
โอ
หาคนมั่นคนหยังขึ้นกระบืนคือกันพ่อแม่กันเนาะ
้ โดยโดย
โดย
พ่อแม่เพิ่นก็บ่มีเนาะคันพ่อแม่มีก็ยังใครอยู่เนาะน้องเดือนเนาะ
วันนี้ ถ้าพ่อแม่มีก็ใครอยู่พ่อแม่ก็
โดย
คันพ่อคันแม่ให้
บ่มี
พ่อแม่ก็บ่มีคือกัน
มีมีก็พอได้อยู่ได้กินซื่อๆเนาะ
แม่นอยู่พ่อเด็ก
อืม
บ่แม่นที่ว่าสินั่น
เป็นนัวในครอบครัวเฮือนซานเนาะแล้วก็หลานน้อยอีกเด้ซะ
โดย
เขาว่าเรามีงานมีการเฮ็ดก็สิมีเงินใช้อยู่ดอกเนาะ
อืม
เลย
โดย
ทางแม่ก็ก้นมันปลูกมันเนาะ
เลย
อืม
โอ
ทางน้องเดือน้ขึ้นอยากไปทำ
เพิ่นเพิ่นปลูกได้จักปีแล้วน้องเดือนมันน่ะปีแล้วนี่ก็ปลูกบ่
เขาก็ปลูกปีแรกนี่แหละ
โอ
อ๋อ
้ หากก็ปลูกปีแล้วนี่
โดย
หากก้นแล้วแล้วบ่ก้นแล้วแหละ
แล้วแล้ว
อืม
แล้วเพิ่นก็ไปอันนั้น
ไป
ทางสวนเพิ่นนั่นแหละ
ไปเฮ็ดเริ่มใหม่อีกเนาะ
ไปทางไม่เนาะ
โดย
อืม
กวนได้แล้วก็ทางไม่แบบนี้
โดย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 
น้องเดือนก็อยู่กับหน้ากับหยังเผาเทียงให้เทียงหน้านี่แหละเนาะ
เข้าเถียงเนาะ
โดย
อืม เถียงเลี้ยงลูก
เผาเถียงเผางัว
เอาลูก <laughs> เผาเผาแบ่เผางัวเผาควายนี่แหละ
เอาลูก อืม อ
อืมืเขายันงัวเวกเขามากินของปลูกของน้ำนี่แล้วเนาะ
ม
โดย
อืม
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 กับหน้าขึ้นกับเปียวอยู่ได้เป็นตาย่านอยู่ได้เนาะพอน้องคนน่ะ
แม่น
แม่นอยู่ผู้
หน้าเพิ่นก็
อยู่
เดียว
เป็นเปียว
อยู่คนเดียวแบบว่า
ว่าบ่มีไผเด้เนาะ
อืมอะ
บ่มีไผเลย
อืม
เดียวมีแต่กับลูกแบบนี้นะ
แม่นอยู่สองคน
ถ้า
ยามกลางคืนก็นอนนี่บ่น้องเดือน
โดยนอนหน้านั่นแหละ
โอ้ บ่ได้เมื่อบ้านเนาะ
เถียงหน้ากับบ่ได้ป้าบ่ได้มีพาอย่างพ่อปานใดเนาะน่ะ
โดย
แม่น
โดย
ก็เป็นก็เป็นตาย่านอยู่เด้
<laughs> พ่อแม่ก็นอนอยู่แต่ว่า
โดยพ่อแม่นอนหน้าเพิ่นมาก็ประมาณค่ำพอละอยู่สองคนกับลูก
อื ม โดยโดยโดย
อ่านเพื่อสิมากับคำบางเทื่อมันมืดชิมสิเนาะบางเทื่อกะ
อืมเจ้าอยู่กับสุ
โดย
เพิ่นก็เก่งอยู่ได้อยู่นาได้เด้กับลูกนี่
แม่น กลางยามกลางคืนได้ใช้ไฟยังน้องเดือนใต้
ก็ย้าน บ่มีไฟใดเอาอันนั้นหั่นล่ะโคมหั่นล่ะ
อ๋อตะเกียง
อ๋อไต่โคม
โอ้ใต้โคมใต้หม้อไฟเนาะ
โดย โดย
อืม
โอ้ใต้ตะเกียงบางมื้อเนาะ
โดย
อืม ก็จะลำบากนิดหน่อยหนึงเนาะ
บางทีเห็นผู้ชายผู้ซื้อแปลกหน้ามาแบบนี้ก็คือย่านอยู่ได้เนาะ
โดยแม่นอยู่ผู้เดียวก็คิดย้านอยู่เห็นผู้ชายก็
เออว่ะ
แต่ก็จำเป็นเนาะ
อืม
โดย
ความจำเป็น ผู้ถือภัยกับบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม อืม
ชีวิตของคนเฮาแต่ละคนกะ เป็นคนละแบบละอย่าง สงสารเอ็นดูน้องเพิ่นอยากจะไปทำงานกรุงเทพบัดลูกก็ยังน้อยบัดนี้เนาะ
เลย
โดย
ก็ให้แม่เลี้ยงกับแม่ก็
ว่าจะ
ลำบากหน่อยหน่อยหนึงแน่นอนล่ะ
โดย
อืม
ว่าจะให้เพิ่นใหญ่กว่ากว่านี้ก็หน่อยนึง
โดย ให้ขึ้นใหญ่พ่อนย่างได้ไปเป็นเนาะ
โดย
ก็จังปล่อยให้แม่เลี้ยงไปทำงานหาเงินเนาะมันสร้างอนาคตบัดนี้เนาะ
โดย
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นก็อายุยังน้อยอยู่นะ
โดยเห็นเขาไปหาเงินก็อยากไปไปคือกัน
อยากไปอยู่เนาะน้องเดือนเนาะ
อยากไปเนาะล่ะ
โดย
ใจก็อยากไปจุ้ยๆแหละเนาะแต่ว่าหา
โอ้
แม่น
เฮ็ดจังไดได้เนาะ
แต่ติด
แม่น
น้อง
แม่นอยู่
ติดมีลูกเนาะ
โดย
อื
มีลูก <laughs> ไปทางใดก็บ่ได้นี่แหละ
ม แต่ต้องอดแน่แหละ
อดเอาจักหน่อยเนาะจัก สี่ห้าเดือนหรือว่าน้องก็ได้ปีปลายนี่ก็โอเคอยู่ได้เนาะ
นี่ ได้ปีปลายสองปีก็ใครอยู่ได้เนาะ
โดย
แม่นอยู่
อันนี้น้องยังน้อยดี
น้องเก้าเดือนขึ้นยังบ่ทันย่างเนาะ
แม่น
โดย
เนาะจังไดก็เป็นกำลังใจให้น้องเดือนเนาะ
โดยกำลังใจให้โดย
เปิดใจมาแรกก็ขอให้มีหนุ่มๆคือว่าผู้ใหญ่ใจบุญใจดีแหละมาซอย
มาซอยเดือนเนาะ
อุปถัมภ์ค้ำสู้เจ้าเนาะน้องเดือนเนาะ
โดย
โดย
เออเปิดคลิปออกมาแล้วก็ ขอให้ติดตามหลายๆเด้อติดตามน้องเดือนนี่ให้พี่น้องเอ้ย
ให้กำลังใจน้องเดือนเนี่ยเนาะ
อ่ากำลังใจน้องเดือนนี่ให้พี่น้อง
ก็ให้กำลังใจน้องของเพิ่นเพราะว่ามากันนอนง่ายง่ายๆเนาะเนาะ
โดย แม่น
โดย
มาแอบแค่เดียวแล้วก็ไปวิทย์นอนก็นอนเนี่ยน้องก็คือโอ้ดูเพิ่นก็
โดย
บอกง่ายพังความจับดีเนาะ
โดย
เพิ่นก็นอนอยู่ผู้เดียวตารางแล้วแต่ตาสงสารเอ็นดูน้องเพิ่นอยู่ได้นะ
อื โดยโดยโดย
ลูกเพิ่นก็เป็นตาแพงอยู่ในเนาะ
อ่ะจังไดน้องบะลาน้อง
โดย
ก็
เดือนบ่
ก็สิอันแบบนี้แหละก็โอ้ร่มกัน เอฟ ซี ก็คือสิเข้าใจแหละเนาะบัดนี้เนาะก็เลยโอ้ได้ร่มกับน้องเดือนกระโดนนานพอสมควรในรบกวนเวลาน้องขึ้น
แม่น โดย
ไปกวยอูลูกขึ้นเนาะเพราะว่า
โดย
ทีมงานเขาก็มากวนขึ้นแล้วก็
โดย
สิบ่รบกวนแต่สาวาสนาก็สิมีน้ำจิตน้ำใจให้ดอกก็พอน้องคนหน้าให้ไว้ซื้อนมซื้อจุน้องขึ้นซอยกันไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย จ้า
ก็
โดย
โดย
สิซอยกันไปหั่นแหละเพราะว่า อีโตน้องขึ้นอยู่เพิ่นอยากไปทำงานทำการบ่แม่นว่าสิบ่อยากไปแต่ว่าก็ขึ้นก็ไปบ่ไล่ก็คือว่าแหละเนาะ
แม่นอยู่ โดย โดย
อยากลูกน้อย
โดย
น้องลูกน้อยน้องเดือนนะ
ขึ้นว่า โดยก็เปิดใจอยู่ถ้าผู้ใดอยากมาโอ้มาลงก็
โดย
โทรมาทางหาทีมงานได้เพราะว่าจะเอาเบอร์ขึ้นมาให้เพราะว่าขึ้นแจกดังไม่เนาะล่ะเนาะ
โดย โดย
โดย
โดยอ่ะเอ้ยเอาให้อันไว้ซื้อกันนมให้ลูกเด้อ
ขอบใจเด้อ
แต่ซื้อมาให้
โดย
ขอบใจเด้
จะ
โดย
อ
เอาไว้ซื้อขนมให้ลูกเนาะ
โดย
โดย
โดยสิได้ลาน้องไว้ซำนี้เนี่ยเนาะบัดนี้เนาะโดยสบายดี
โดย โดยสบายด
สบายดีเนาะ
ีน้องเดือนสบายดี
สวัสดีขอบใจเด้อ
โดยโดยสวัสดิ์กสิทายวิวงามๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งธรรมชาติเนาะสาวาสนาก็ได้โอ้เลยลงกับน้องเดือนอายุเศร้าปีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีลูกหนึ่งลูกก็เก้าเดือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็น้องขึ้นก็เป็น สาเหตุเลิกลากับแบบไปกันบ่ได้เนาะเพราะว่า สามีขึ้นกับแบบอายุซ้ำกันแล้วก็แบบยัง มักเล่นมักเที่ยวเนาะบางทีกับบ่สนใจครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่กุ้มเนาะน้องก็จำเป็นไล่หอบลูกมาหาแม่อยู่น้ำพ่อน้ำแม่เนาะหลังจากไปอยู่บ้านย่าก็บ่ดีขึ้นเลยเนาะเพราะว่าขึ้น บ่ดูแลจิตชีวิตจิตใจของน้องอะไรเนาะ ก็น่าสงสารเอ็นดูน้องขึ้นอยู่เก้าเดือนน่ะบ่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินเนาะบางเทื่อบ่ได้ไปหาเงินทางใดเพราะว่าขึ้นค่าเนาะลูกน้อยเนาะก็ได้เอาน้ำให้กินหลายๆแล้วก็ขึ้นก็นอนเอาน้ำเอาข้าวให้กินหลายๆแล้วก็นอนก็น่าสงสารน้องเพิ่นอยู่เนาะน้องน้อยๆนะ กินข้าวกินแต่นมจังเทื่อกินข้าวกับน้ำก็แล้วไปเพราะว่าเด็กน้อยกำลังแบบพัฒนาการแบบ ก็เริ่มเติบโตแต่ว่าหากขาดนมขาดหยังแบบนี้เนาะกะ ขึ้นกะสิบ พัฒนาใหญ่ขึ้นปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวาสก็ยีตูนสงสารขึ้นอยู่เนาะน้องก็อยากไปหาเงินก็อยากไปอยู่ไปทำงานทำการก็แต่ว่าหากคือว่าแหละค่าลูกค่าเต้ามีภาระขึ้นมาแล้วเนาะ ในการผิดพลาดที่ในชีวิต เป็นบทเรียนในชีวิตนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีลูกหนึ่งคนหนึ่งคนขึ้นกับบ่ได้ป้าลูกเด้ขึ้นก็เอามานำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทุกยากลำบากซำใดก็ยาเนาะก็เลี้ยงเอาขึ้นเกิดมาแล้วก็เลี้ยงเอาก็เลี้ยงสู่ต่อไปก็เป็นกำลังใจให้น้องขึ้นนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะให้น้องขึ้นมีชีวิตเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ต่อไปสาวาสก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องขึ้นอยู่โอ้ร่มกับสงสารดินดูขึ้นอยู่เนาะ โดยถ้าผู้ใดสงสารเมตตาหรือว่าอยากโอ้อยากล้มเป็นเพื่อนฝูงของขึ้นเป็นโมคู่หรือว่าอยากล้มเป็นแบบไรก็พัฒนาขึ้นไปก็จังว่ากันเพราะว่าน้องขึ้นก็บอกว่าขอทำใจก่อนเนาะเพราะว่าขึ้นก็ยังทำใจแบบ ยังบ่ได้ปานใดแบบยังคิดเห็นกะยังไห้อยู่หลังมือกับห้องไห้แบบอีโตนลูกของเพิ่นเนาะโดย น้องก็อายุสาวปีก็ยังน้อยอยู่หรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยสาวาสนาก็สิขอตัวล่ำลากลับบ้านสะก่อนเนาะมื้อนี้เนาะถ้าสาวาสนาเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องไว้หมองนี้ก่อนเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณเบิ่งคลิปสาวาสแต่ต้นจนจบก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่หรือว่า เอฟ ซี เก่าเบิดสุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ สาวาสก็สิขอตัวล่ำลาไว้เวทเที่ยงสำนี้สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี